ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Upskill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer อี พี ที่ สิบหก วันนี้ คุณผู้ฟังอยู่กับแอม ไชยวัฒนพงศ์ Communication Coach โค้ชด้านการสื่อสารที่เชื่อมั่นว่าเราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการ ผ่านการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและทรงพลัง หนึ่งในทักษะสำคัญในโลกของการทำงานยุคปัจจุบันนะคะ และเป็นทักษะที่เราจะต้องพบเจอกันอย่างแน่นอนเนี่ย นั่นคือการนำเสนองาน บางคนอาจจะเรียกว่า presentation หรือยุคนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเรียกมันว่า pitching ค่ะ ในมุมมองของแอมนะคะ ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามทีเนี่ยแต่มันคือการที่เราเนี่ยไปสื่อสารและไปนำเสนอให้กับผู้ฟัง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีเป้าที่ต้องการที่จะโน้มน้าวใจเขาในบางเรื่อง อาจจะโน้มน้าวใจในมุมของการเชื่อฉันสิว่าของฉันดี ลงทุนกับฉันหน่อย หัวหน้า approve สิคะ หรือไปแนะนำอะไรบางอย่างให้กับลูกค้านะคะ รวมๆแล้วเนี่ยมันเรียกว่าเราไป pitch ไอเดียให้เขาเชื่อและสนใจในสิ่งที่เราพูดในระยะเวลาอันจำกัด และจากการทำ Pitching Coach มาตลอดหลายปีนะคะ วันนี้ค่ะ แอมได้สรุป เจ็ด คำถามที่จะช่วยเตรียม Pitching ของคุณให้ชัดเจน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะ และ เจ็ด คำถามนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ข้อที่หนึ่งค่ะ Who ผู้ฟังคือใคร สอง Why ทำไมเราต้อง pitch และทำไมเขาต้องฟัง ข้อที่สาม What pitch เรื่องอะไรในหัวข้ออะไรบ้างนะคะ ข้อที่สี่ When ต้องไป pitch เมื่อไหร่ ข้อที่ห้า How long มีเวลาเท่าไหร่ หก Where เราจะต้องไป pitch ที่ไหนนะคะ และ เจ็ด ค่ะ How pitch อย่างไร เพียงแค่คุณตั้งคำถามด้วย เจ็ด คำถามนี้เนี่ย ก็จะช่วยคุณเตรียมตัวการ pitch ได้ดียิ่งขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ แอมจะมาลงรายละเอียดให้อีกสักนิดนึงว่าแต่ละข้อเนี่ยมันหมายความถึงอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ Who ผู้ฟังคือใครเนี่ยคือเนื่องจากเรามีผู้ฟังที่แตกต่างกัน และผู้ฟังแตกต่างกัน เขาย่อมมีความต้องการที่แตกต่างกันด้วยเช่นกันนะ อย่างเช่น ถ้าวันนี้เขาเป็นหัวหน้าเรา เขาอาจจะอยากเห็นว่าการที่เขาจะอนุมัติโปรเจกต์เรา เขาต้องดูอะไรบ้าง แต่ถ้าวันนี้คุณกำลังไป pitch ให้กับนักลงทุนฟัง นักลงทุนจะอยากรู้ละว่าเรามี roadmap ไหม เรามีอัตราการเติบโตได้หรือเปล่า เรื่องสเกลเราเป็นยังไง รายได้เป็นยังไง แต่ละคนเนี่ยจะอยากรู้ไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุที่การที่คุณ list ออกมาก่อนว่าในการ pitch ในการ present ครั้งนี้เนี่ย ผู้ฟังคือใคร จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ข้อที่สองค่ะ why ทำไมเราต้อง pitch แล้วทำไมเขาต้องฟังเราด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วการ pitch เนี่ย เราต้องการผลลัพธ์จากที่เรา pitch หลังจากเรา pitch จบปุ๊บ เป้าของเราคืออะไร เราควรจะเขียนมันให้ชัดเจนนะคะ ว่าวันนี้เราอยากจะมา pitch ให้คนคนนี้ฟัง เพราะว่าตัวเราอะตัวเรานะ เน้นย้ำว่าตัวเราอะได้อะไร แต่สิ่งสำคัญมันคือ แล้วทำไมเขาต้องฟัง เขาต้องฟังเพราะว่าอะไร อะไรเอ่ย มันเป็นประโยชน์ของเขา เราควรจะเตรียมมาให้เรียบร้อยด้วย เพราะว่าโดยมากนะคะ คนจะหยุดฟังอะไรก็ตามที่เราพูด ถ้าเขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จากเราด้วย เขาอาจจะได้ประโยชน์ในเชิงความรู้ หรือเขาอาจจะได้ประโยชน์ในเชิงผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เช่น ถ้าเขาเป็นนักลงทุน เขาควรจะได้เห็นแหละว่า เฮ้ย เราน่าสนใจขนาดนี้ ผลประโยชน์ของเขาคือ ถ้าเขาลงทุนในเราเท่านี้เปอร์เซ็นต์ เขาควรจะได้ผลลัพธ์ที่เท่าไหร่ เป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ what pitch เรื่องอะไร แล้วหัวข้ออะไรบ้าง ซึ่งมันคือหัวข้อหลักๆที่เราต้องการสื่อสารในการ pitch ครั้งนี้นะคะ หัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยมีอะไรบ้างเรา list มาให้ครบเลย ถ้าวันนี้มันคือการนำเสนองานโดยปกติทั่วไปเนี่ย เราสามารถที่จะใส่เป็นวัตถุประสงค์หรือใส่เป็น agenda ในสไลด์ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าคุณต้องเดินขึ้นไป pitch on stage แล้วมีเวลาจำกัด เราควรจะ list มาค่ะว่าหัวข้อมันมีกี่หัวข้อ มันอยู่ในสไลด์ที่เราเตรียมมา แล้วมีหัวข้อครบที่เราอยากจะสื่อสารหรือไม่นะคะ แต่ถ้าวันนี้การ pitch นี้คุณ pitch เพื่อการแข่งขัน pitch เพื่อที่จะชนะเกณฑ์การตัดสินอะไรบางอย่าง คุณจะต้องเช็คค่ะว่าเกณฑ์การตัดสินนั้นน่ะมีกี่ข้อ แต่ละข้อให้น้ำหนักที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราจะได้ให้น้ำหนักเนื้อหาตามเกณฑ์การตัดสินนั้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ข้อที่สี่ค่ะ when แล้วจะต้องไป pitch เมื่อไหร่นะคะ คำถามนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าคนที่จะเตรียมตัวก่อนไป pitch เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ skill คนละ พื้นฐานของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนเนี่ย pitch จนคล่องคล่องมากๆแล้ว แต่ว่าบางคนเนี่ยยังมือใหม่อยู่ เราจะได้รู้ด้วยว่าจากวันนี้ที่เรารู้ว่าเราต้องไป pitch เนี่ย จนถึงวันที่ pitch จริงเนี่ย เรามีเวลาในการเตรียมตัวเท่าไหร่ โดยมากนะคะ แอมแนะนำทุกทีมเสมอเลยว่ายิ่งเราวางแผนมาดี ยิ่งเราซ้อมเยอะๆ มันจะยิ่งลดความตื่นเต้น ลดความประหม่าในวันจริงได้อีก เพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย ถ้าวันจริงเราเกิดตื่นเต้นขึ้นมาค่ะ อะไรก็ตามที่เราซ้อมมา มันจะเข้ามาช่วย save เราในวันนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เรื่องของ when เนี่ยต้องไป pitch เมื่อไหร่อ่ะ แอมแนะนำว่าให้ถามทุกๆครั้งด้วยว่า pitch มีเวลาให้แบบให้เราเตรียมตัวได้เท่าไหร่ แล้วก็ไอช่วงเวลาเตรียมตัวนั้นเนี่ย เราจะได้เอามาวางแผนด้วยว่าเราจะต้องเตรียมเสื้อผ้าหน้าผม เราจะต้องเตรียมสไลด์ เราจะต้องเตรียมกิมมิคอะไรไหม เราต้องมี Product ไปแจก มีของ demo มีอะไรไหม เพราะว่าถ้าเวลา pitch มันกระชั้น เราโฟกัสที่การสื่อสารโดยตรง แต่ถ้ามันมีเวลาอันนี้เราสามารถเอาเวลามาเพิ่มกิมมิคได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เรารู้กันมาสี่ข้อแล้วนะ ว่าผู้ฟังคือใคร เรารู้ว่าทำไมเราต้อง pitch นะคะ ทำไมเขาต้องหยุดฟังเราด้วย เรารู้ว่าเราจะ pitch หัวข้ออะไรบ้าง เรารู้แล้วว่าเราจะต้องไป pitch เมื่อไหร่ คำถามไฮไลท์ถัดมา คือ how long ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ how long มีเวลาให้เราพูดเท่าไหร่ เรียกว่ามีเวลาให้เรา pitch เท่าไหร่ ข้อนี้สำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะส่งผลกับการซ้อมทั้งหมด ถ้าเราไป pitch ในเวลาจำกัดที่เขากำหนดมาแล้ว เช่น คุณมีเวลา pitch สามนาที ห้านาที เจ็ดนาที อันเนี้ยยิ่งต้องซ้อม แล้วเทคนิคของการซ้อมคือ ถ้ามีเวลา ห้า นาที แอมแนะนำให้ซ้อม สี่ นาที ห้าสิบ วิ ลดทอนวินาทีสุดท้ายสักนิดนึง เผื่อเวลาให้เราได้หายใจเวลาที่เราไป pitch แล้วมันเกิดอึกอักขึ้นมานะคะ แต่ถ้าวันนี้การที่เราไป pitch หรือไป present ให้กับลูกค้าฟัง แล้วเขามีเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ย วิธีการเตรียมเนื้อหามันก็จะแตกต่างไปละ ถ้ามีเวลาครึ่งชั่วโมงจริงๆเนี่ย แอมจะใช้เวลา pitch จริงๆไม่เกิน สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที เพราะว่าแอมจะกันเวลาที่เหลือไว้คุยกับลูกค้าเสมอนะคะ แล้วก็ไอ้เรื่อง how long เนี่ยมันยังมีอีกเรื่องนึงนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งของการที่เราไป pitch เพื่อการแข่งขันค่ะ จะต้องถามด้วยว่ามีช่วงเวลา คิว แอนด์ เอ เนี่ยกี่นาทีนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวไปตอบคำถาม แล้วเตรียมเนื้อหาที่จำเป็นมากน้อยขนาดไหน เขาอาจจะกำหนดมาให้ก็ได้ค่ะว่า pitch ห้า ถาม ห้า ใช้เวลา ห้า นาทีของ คิว แอนด์ เอ ให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองมากที่สุดนะคะ ในการเตรียมที่จะตอบคำถามนั้นไปด้วย ส่วนข้อที่ หก ค่ะ where pitch ที่ไหน ข้อนี้นะคะ pitch ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่แค่ location สถานที่ระยะทางแบบการเดินทางนะคะ แต่ว่าแอมหมายความถึงสถานที่เนี่ยเป็นแบบไหน เราต้อง pitch ออนไลน์ หรือว่าเราต้อง pitch on site เรา pitch ในห้องประชุมเล็ก หอประชุมใหญ่ ไปพูดอยู่ในห้อง auditorium เราพูดอยู่บนเวทีหรือบนพื้น เรื่องพวกนี้คือเรื่องที่เราควรจะศึกษาและหาข้อมูลก่อนที่เราจะไป pitch เพราะว่ามันมีผลต่อการเตรียมตัวเรื่องของสไลด์ มีผลต่อการเตรียมตัวเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ แล้วการ pitch ที่ไหนเนี่ย เรื่องอุปกรณ์เนี่ย แอมแนะนำว่าให้เช็คมาให้ครบนะคะ ว่าเขาเตรียมอะไรให้เราบ้าง เขาเป็นจอโปรเจคเตอร์หรือเขาเป็นจอ แอล อี ดี เขามี clicker ให้เราไหม ที่นั่นมีสัญญาณ Wi-Fi ให้ไหม เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่มีอ่ะได้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีค่ะว่าสถานที่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง และข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องของ how pitch อย่างไร แอมแนะนำแบบนี้ค่ะ คำถามแรกที่แอมจะถามเนี่ย แอมจะถามหาผู้ฟังเสมอ ข้อที่หนึ่งนะคะ ใคร แล้วแอมจะถามคำถามที่ สอง สาม สี่ ห้า หก ก่อนที่แอมจะมาสรุปข้อที่เจ็ดค่ะว่า how จะ pitch อย่างไร เพราะว่าเราจะเอาข้อมูลจาก หก ข้อแรกนะคะ มาเตรียมตัวเพื่อจะออกแบบโชว์ แอม แอมอะมีวิธีคิดแบบนี้ว่าทุกๆครั้งของการขึ้น pitch แอมไม่มองว่ามันคือการมา present งานที่มันจะต้องเอ่อซีเรียสจริงจังแบบเกร็ง แต่แอมมองว่ามันเป็นโชว์ และในโชว์ของเรานั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเล่าเรื่องให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังได้เข้าใจ แล้วก็ใส่กิมมิคต่างๆ ให้มันน่าสนใจเข้าไปได้ด้วย หรือถ้าบางท่านเนี่ยทำเรื่องของ Product มันอาจจะต้องเผื่อเวลาในการเดินไปแจก Product ไหม เผื่อเวลาให้เกิด demo ขึ้นไหม หรือถ้าเป็นแอปพลิเคชันจะมี คิว อาร์ Code ให้โหลดไหม ข้อมูลพวกนี้มันเป็นกิมมิคที่จะเอ่อจะช่วยสร้าง engagement ในระหว่างการ pitch ได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะว่ามันแล้วแต่เลยว่าเป้าหมายในการ pitch ของของแต่ละทีมหรือของแต่ละงานเป็นยังไง อันนี้เราสามารถเอาข้อมูลทั้งหมดมาดีไซน์ในข้อที่ เจ็ด ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดที่แอมพูดมา เจ็ด ข้อค่ะเป็นมันเป็น เจ็ด ข้อ เจ็ด คำถามที่สำคัญที่แอมเอาไว้พูดคุยกับ pitcher ทุกครั้งก่อนการเตรียมตัว pitch นะคะ เพื่อจะช่วยให้การ pitching และ pitch deck ของเขาเนี่ยทำออกมาแล้วมันสร้างผลลัพธ์ให้ได้ตามที่ต้องการมากที่สุดเท่าที่ทำได้ และถ้าใครต้องการ pitch หรือว่านำเสนองานเร็วๆนี้นะคะแอมว่าลองเอา เจ็ด คำถามนี้ไปลองหาคำตอบให้ตัวคุณเองก่อนที่จะเริ่ม pitch นะคะ อย่าลืมค่ะว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะของเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้น พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ